การต่อสู้ครั้งสุดท้าย จักรพรรดิฮั่นหลิงกับการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด กลยุทธ์อันสิ้นหวังที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คืออะไร ในประวัติศาสตร์ระบบศักดินาของจีนที่ยาวนานกว่า สองพัน ปีนั้น การตัดสินใจของจักรพรรดิฮั่นหลิงถือเป็นเรื่องที่น่าสังเกตเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการปฏิรูปสำคัญที่พระองค์ทำต่อระบบการเมืองของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกในปีคศหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นั่นก็คือการสถาปนาตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด การเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการปรับเปลี่ยนที่กล้าหาญต่อระบบการจัดการจักรวรรดิที่เต็มไปด้วยสงคราม และยังเป็นจุดเริ่มต้นของการแตกแยกของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกโดยเริ่มจากโครงสร้างระดับสูงสุด จุดประสงค์ของการเคลื่อนไหวของจักรพรรดิหลิงแห่งฮั่นคือการปราบปรามกบฏอย่างรวดเร็วและสร้างเสถียรภาพให้กับชายแดนผ่านการบริหารการจัดการโดยตรงของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ผลที่ตามมาการตัดสินใจครั้งนี้เกินกว่าความตั้งใจเดิมไว้มาก ไม่สามารถเสริมอำนาจส่วนกลางได้ตามที่คาดหวังแต่กลับเร่งให้เกิดการสูญเสียอำนาจของส่วนกลางส่งผลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกลายเป็นขุนศึกที่ปกครองดินแดนของตนเอง การกระจายอำนาจในท้องถิ่นในลักษณะนี้จักรพรรดิหลิงแห่งฮั่นได้วางรากฐานโดยไม่ตั้งใจสำหรับการล่มสลายของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ในที่สุดผู้ปกครองท้องถิ่นก็ค่อยๆได้อำนาจควบคุมทางการทหารและการเงินในนามของผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทำให้ชื่อเสียงและอำนาจการปกครองของจักรพรรดิอ่อนแอลง ในปีคศหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กบฏโพกผ้าเหลืองเกิดขึ้นซึ่งเป็นการก่อกบฏของชาวนาครั้งใหญ่ที่สั่นคลอนของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกตอนปลายอย่างรุนแรง การลุกฮือถูกปราบปรามภายในไม่กี่ปีแต่ความทุจริตและไร้ความสามารถภายในจักรวรรดิก็ถูกเปิดเผยอย่างเต็มที่ ปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนและการทุจริตของข้าราชการก็ร้ายแรงยิ่งขึ้น บริบทนี้เองที่จักรพรรดิฮั่นหลิงได้ตัดสินใจปฏิรูปการบริหารครั้งสำคัญนั่นคือการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด จักรพรรดิฮั่นหลิงซึ่งมีชื่อจริงว่าหลิวหงเป็นจักรพรรดิพระองค์ที่สิบสองของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก รัชสมัยของพระองค์อยู่ในจุดวิกฤตที่จักรวรรดิเปลี่ยนจากความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ความเสื่อมถอย ในรัชสมัยของจักรพรรดิหลิงแห่งฮั่น ความขัดแย้งภายในจักรวรรดิยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากพระองค์ใช้ขันทีจำนวนมากและมีการทุจริตภายใน หลังการกบฏโพกผ้าเหลือง เพื่อบริหารการจัดการพื้นที่ชายแดนของจักรวรรดิได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และปราบปรามการกบฏได้อย่างรวดเร็ว จักรพรรดิฮั่นหลิงจึงทรงตัดสินพระทัยแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเพื่อแทนที่ระบบผู้ตรวจสอบแบบเดิม เล่าเอียนเป็นหนึ่งในบุคคลทางการเมืองที่มีความสำคัญในรัชสมัยของจักรพรรดิหลิงแห่งฮั่น เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเจียวโจว ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหยี่โจว ความทะเยอทะยานทางการเมืองและกลยุทธ์การบริหารของเล่าเอียน โดยเฉพาะนโยบายของเขาในเมืองหยี่โจวส่งผลอย่างมากต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองในท้องถิ่น การกระทำการเมืองของเขาได้วางรากฐานให้กับระบอบแบ่งแยกดินแดนของเขาในเวลาต่อมา ผู้ว่าราชการสำคัญคนอื่นๆ เช่น หวงอันและหลิวหยู ก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน พวกเขาได้ดำเนินนโยบายในรัฐของตน โดยนโยบายบางประการช่วยรักษาเสถียรภาพในระดับภูมิภาค ในขณะที่นโยบายอื่นๆ สนองความทะเยอทะยานของตนเอง ทำให้แนวโน้มความแตกแยกในท้องถิ่นรุนแรงขึ้น การจัดตั้งหน้าที่และอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดถือเป็นการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของระบบบริหารส่วนท้องถิ่น เมื่อเทียบกับผู้ว่าราชการจังหวัดชุดก่อนแล้ว อำนาจในมือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผู้ว่าราชการจังหวัดมีหน้าที่รับผิดชอบด้านการบริหารและยังมีอำนาจสั่งการทางทหารอีกด้วย การรวมอำนาจดังกล่าวทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดการกับกบฏได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วถือเป็นการเสริมสร้างอำนาจส่วนกลาง ในทางปฏิบัติ เนื่องจากการกำกับดูแลที่ไม่ดีและอำนาจส่วนกลางอ่อนแอลง ทำให้ผู้ว่าราชการเหล่านี้ค่อยๆกลายร่างเป็นขุนศึกมากด้วยบารมีในพื้นที่ที่ทำหน้าที่อย่างอิสระ บทบาทของเล่าเอียนมีความโดดเด่นเป็นพิเศษภายใต้ระบบผู้ว่าราชการจังหวัด หลังจากที่หลิวเอียนได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเมืองหยี่โจว เขาไม่เพียงแต่ควบคุมอำนาจทางทหารและการเมืองในท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังพยายามปรับปรุงการปกครองในท้องถิ่นและเสริมสร้างรากฐานการปกครองของเขา ผ่านมาตรการต่างๆ เช่นการปฏิรูปที่ดิน ยุทธศาสตร์ของหลิวเอียนช่วยส่งเสริมเสถียรภาพในท้องถิ่นได้ในระยะสั้น แต่ยังทำให้ช่องว่างระหว่างยีโจวและราชสำนักกลางนั้นลึกลง และมีแนวโน้มส่งเสริมความเป็นอิสระในท้องถิ่นที่ต้องห่างกับราชสำนักกลางให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย นโยบายการยกเลิกที่มีในทางประวัติศาสตร์นี้และจัดตั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายจิตวิญญาณมีวัตถุประสงค์ในเชิงทฤษฎีเพียงเพื่อใช้การบริหารการจัดการที่มีประสิทธิผลมากขึ้นและตอบสนองทางการทหารได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น จักรพรรดิแห่งฮั่นหวังที่จะควบคุมชายแดนและภูมิภาคสำคัญสำคัญโดยตรงผ่านผู้ว่าราชการที่มีอำนาจ โดยให้ยกเลิกตำแหน่งผู้ตรวจการซึ่งมีตำแหน่งค่อนข้างอ่อนแอและไร้ซึ่งถึงอำนาจ จุดประสงค์เดิมของนโยบายนี้ก็คือเพื่อจัดการกับความไม่สงบทางสังคมขนาดใหญ่ เช่นการกบฏโพกผ้าเหลือง อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการดำเนินการกลับปรากฏให้เห็นข้อบกพร่องขนาดใหญ่ในธรรมาภิบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการกำกับดูแลและการถ่วงดุลอำนาจ การจัดตั้งระบบแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นทำให้ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกล่มสลายเร็วขึ้น และยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองในยุคสามก๊กในประวัติศาสตร์จีนอีกด้วย ระบบนี้อาจทำให้ผู้มีอำนาจในท้องถิ่นสามารถสะสมอำนาจได้ และกลายเป็นรากฐานสำคัญของความขัดแย้งในยุคสามก๊ก ซึ่งสรุปกันดีกว่านะครับเรื่องนี้ที่ฟังมาทั้งหมดก็คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของจักรพรรดิหลิงแห่งฮั่น จักรพรรดิฮั่นหลิงตี้ได้ออกนโยบายแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแทนผู้ตรวจการแผ่นดินที่มีทั่วประเทศก็เพื่อที่จะปราบปรามเหล่ากบฏที่มีตามชายแดนทุกหัวเมืองไปทุกหย่อมหญ้าในขณะนั้นความโกลาหลเหล่านี้ฮั่นหลิงตี้ไม่อาจแก้ปัญหาจากจุดจุดหนึ่งจุดเดียวและแก้ไขได้รวดเร็วยิ่งขึ้นจึงได้มีนโยบายการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามซึ่งสิ่งที่ฮั่นหลิงตี้ได้พยายามทำเพื่อช่วยประเทศและราชวงศ์ฮั่น ถือเป็นนโยบายที่ดีนโยบายหนึ่งในการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้น นโยบายอันนี้ได้เสริมสร้างให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกลายเป็นขุนศึกที่มีอำนาจซ่องสุมกำลังและพร้อมที่จะแบ่งแยกดินแดน นโยบายนี้ได้เร่งก่อให้ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกล่มสลายเร็วขึ้น ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับคลิปใหม่ๆวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ